เพลงนี้ชื่อเรียกว่ารักได้ไหมนะครับผมซิงเกิลใหม่ครับผม ร้องได้ร้องตามจ้ะ โอเย อยู่ก็ทำอะไรไม่ถูกอยู่ก็พูดอะไรไม่ออกแค่เห็นเธอยิ้มทำไมต้องแค้นแบบนี้
อยู่ๆก็เพิ่งจะมาคิดถึง อยู่ๆก็ซึ้งเวลาได้ยินเพลงที่เธอกับฉันเปิดฟังในฉันเป็นอะไร
มันเกิดอะไร ข้างในสะเทือนมันโดนแผ่นดินไหว
แต่เมื่อวานก็ยังไม่มีอาการวันนี้มันคืออะไร เรียกว่ารักได้ไหมไม่ผิดใช่ไหมพร้อมกัน ได้เจอ ทุกวันทำให้ฉันคิดถึงอีกแล้ว
รักได้ไหมช่วยหน่อย คือว่าเธอไม่ใช่ดวงนี้ เข้าใจ ที่เป็นนั้นคืออะไร
เรียกว่ารักได้ไหมนะเธอ อยู่ๆก็นั่งรอคุยกับเธอถึงเช้า อยู่ๆก็นั่งยิ้มคิดถึงเรื่องของเรา
ใจทุกทีเวลาทำไมตอบสักที
มาเร็ว
ก็ดูจะแสนนาน
มันเกิดอะไรข้างในสะเทือนมันโดนแผ่นดินไหว
แต่เมื่อวานก็ยังไม่มีอาการแต่วันนี้เปลี่ยนไป
เรียกว่ารักได้ไหมไม่ผิดใช่ไหมช่วยช่วยไม่ได้ใจมันสั่น ได้เจอหน้าทุกวันทำให้ฉันคิดถึงอีกแล้ว
เรียกว่ารักได้ไหมช่วยหน่อย คือว่าเธอไม่ใช่ดวงนี้ เข้าใจ ที่เป็นนั้นคืออะไร เรียกว่ารักได้ไหมนะเธอ ช่วยฉันไม่ได้ใจมันสั่น ได้เจอหน้าทุกวัน
ทำให้ฉันคิดถึงอีกแล้วเรียกว่ารักได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหม
คือว่าเธอไม่ใช่ดวงนี้ เข้าใจ ที่เป็นนั้นคืออะไร
เรียกว่ารักได้ไหมนะเธอ เรียกว่ารักได้ไหมนะเธอ ครับผม ก่อนจะไปเพลงต่อไป
เพลงต่อไป
เรามีโค้ดสั้นๆดีกว่า ถ้าเราพูดอะไรทุกคนพูดคำนี้ได้ไหม
สั้นๆ พูดได้ไหมได้
รักเจมโฟร์รัก
True D Tag
ดิอ่า รักเจมโฟร์รัก
Oh yeah.
โอเคนะ ถ้าผมพูดว่ารักเจมโฟร์ทุกคนต้องพูดว่า ไม่เห็นดังเลย ขอดังๆได้ไหมรักเจมโฟร์รัก
เออ
โอเค
เลิศ
เพลงต่อไปดีกว่า
โอเค เพลงต่อไป
เอ้ยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อใช่ โอเค
เพลงคู่ครับเหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
ลบยังครับผม
ลบยังลบยัง เฮ้ย
โอ้เย
จะลบให้หายไปเตอร์
ฉันพูดไปงั้นแหละไม่เคยทำได้เลยเพราะว่าจะลบทุกที
พูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้เขียนตัวไว้ข้างในใจ
ก็ไม่รู้นี่ลบมาแค่ไหนยังรักเธอ อ่าฮะ
ฉันจะหนีไปดาวพลูโตไปโตเกียวหรือไม่ก็โซลที่ไหนก็ได้ก็ไม่มีเธอที่ไหนก็ได้ก็ไม่มีเธอก็พอ
เปิดเพลงของพี่เสกโลโซ ตามด้วยหนัง The Truman Show ทำอะไรก็ได้จะได้ไม่แค่ทำอะไรก็ได้จะได้ไม่แค่ถึงเธอมา
หยิบยังลบขึ้นมาจากกล่องแล้วก็ว่าจะลบและเธอออกไปว่าตอนนี้ให้มันมันจะลบไม่ออกว่าเธอ What the heck is going on นี่เรื่องจริงหรือหลอกเพราะแล้วมันก็ออกแบบเธอ
ยิ่งอยากจะ get ยิ่งงงสมอง You're everywhere ยิ่งลอย พร้อมกันหน่อยนะครับทุกคนมาฮู้ฮู้ฮู้เป็นอะไร
จะลบให้หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นละไม่เคยทำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกที
พูดกี่ครั้งแล้วยังไง ตอนสุดท้ายก็แบบนี้คิดจะไว้ข้างในใจ
ไม่เคยรู้เนี่ย ลบมากแค่ไหนยังรักเธอ
บางครั้งฉันเองก็เริ่มจะกลัว กลัวว่าเธอจะหายฉันต้องตายชัวร์ๆให้เรื่องที่ง่ายว่าคนแค่นอนตามไม่ได้ก็เข้ารูมไปซะเลยเธอจะคิดถึงกันหรือเปล่าเธอเคยลบฉันบ้างหรือเปล่าและตอนที่เธอหายไปไม่ได้ข่าวฉันคิดถึงเธอรู้ไหม
พูดมากเดี๋ยวดูไม่เท่กลับไป act เหมือนเดิมโอเคไหม
หยิบยังลบขึ้นมาจากกล่องแล้วก็ว่าจะลบนะเธอออกไปแต่ว่าให้มันมันจะลบไม่ออกว่าเธอ What the heck is going on ในวันจริงหรือหลอกผลมันก็ออกแบบเดิม
ยิ่งอยากจะ get ยิ่งงงสมอง you everywhere ยิ่งร้อนเรื่องนี้มันบ้าไปแล้ว
จะ
ลบให้หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยทำได้เลยเพราะว่าจะลบทุกที
พูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้
เขียนเธอไว้ข้างในใจ
รู้ดีอยู่แล้วมากแค่ไหน นะเธอ
รักเจมส์โฟร์รัก รักเจมส์โฟร์รัก โอเคช่วยเราเนื้อต่อไป จะลบให้หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันพูดไปงั้นแหละไม่เคยทำได้เลยเพราะว่าจะลบทุกที
พูดกี่ครั้งแล้วยังไงตอนสุดท้ายก็แบบนี้
เขียนเธอไว้ข้างในใจ
ก็ไม่มีใครรู้ดี
อยู่แล้วมากแค่ไหน รักเธอ
ลบที่หายไปก็ลบเธอ เอาฉันพูดอย่างนั้นแหละไม่เคยทำได้เลยเพราะว่าจะลบทุกที พูดกี่ครั้งแล้วยังไงตอนสุดท้ายก็แบบนี้
เขียนเธอไว้ข้างในใจ
อยู่แล้วมากแค่ไหน รักเธอ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกับ Gemini Fourth โอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับ
ความพิเศษแบบนี้เฉพาะแฟนๆของ True แล้วก็ Gemini Fourth ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ